สบายดีทุกคนสมัยเล่ยงมาแต่แฮมอีโลยิมโอยิมกลก่อน,นกมุตุก,กมุรีเนาะอ่าซึ่งมันนี่บาพลนมิไล่ก็อสิได้มาเรียบเยี่ยมยาม,ยามเบิงไฮเบิงส่วนเบิงเขาเบิงน้ำเนาะว่ามันจะเป็นไดได้มากได้กินอยู่บ่ปีนี้ห่วงเขากรใยญ่อยู่พอดีได้ทุกคนเนาะทางเทิงพุ่นก็บิแมนสนอกสนามนเนาะเลียงหมูเลี้ยงปิดเลียงกย่เลียงแบอันนี้ก็บจิแมนคอกไฮหิมไฮเนาะจะเป็นห้วเนาะ ึ้นเมือ anyway, ถ oh. ึงภ oh. oh. right. ูผ oh. right. ู้เนาะห่วงเขาห่วงใยใยเนาะมิดใญใๆเขาอันนี้คันเบียงเราเสมอจมเอคันภาษาเขมืออีกก็จะเลาเมือเงาะก็ย่อฮือแต่ภาษาลาวก็เะอว่าเขายวกแต่ละท้องที่นมันก็บูคือกันของทุกคนเนาะกัญยางึ้นเมือถึงเพื่นบันนี้เนาะยางึ้นเมือยางขึ้นเมืออ๋ออันนั้นมันบูเมนสนามได้ทุกคนได้มันเปมนเหอนภาษาสนเฮตห้เยม เห็ดไฮ์ไกลบ้านปีนี้เนาะเห็ดไฮมอบ้านเห็ดไฮเกมบ้านคือข้าวบ้านแหละแต่ใครในี่บุมีตะมูตูไก่ปล่อยส่าปล่อยสายแล้วเนาะมาอยุปัจจุบันนี้เนาะก็ปล่อยแบบมีเคาะมีหัวมีห่าวแล้วเนาะอข้าวไ้ปีนี้ก็พอได้กินอยู่้ทุกคนเด้อเนาะ อยู่ผู้ใดที่ว่าเนาะไปอยู่นครลงเมียงจันทร์อยู่เมืองใหญ่เมืองกว้างไปต่างถิ่นต่างแดนอยู่ประเทศอื่นเนาะก็ะอย่าลืมไรบันเกิดเมืองนอนของตัวเองดินแดน ดินดอนตอนยาดินฐานบันเกิดเนาะให้คิดหอดคิดถึงความฝากคลิปนี้ไปให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องลูกๆหล,ลานๆน้องๆนุ่งๆที่ไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศหรืออยู่นครนโดเองจันเนาะให้คิดหอดคิดถึงพ่อแม่และไอ้น้องที่อยู่เบื้องหลังเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมทินฐานบันเกิดของตัวเองกันแล้วกันเนาะอาเขางามหลาย โอกานจะขึ้นไปกระฮอนทุกคนยูตีนภูพีให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศดีดีบรรยากาศบัดงามงามเนาะทิวทัศน์ธรรมศาสตร์แบบให้นาตากาหัวส่วนบานเห่าเนาะเป็นของบานธรรมาศาสตร์บานเห่าได้ทุกคนได้งามงามหลังจากจบให้แล้วก็ไปเบิงส่วนสลีนํำกันทุกคนนกฮารส่วนสลี่อาจะเป็นผู้เสพผู้สาวผู้บ้าวผู้เพลเนาะไทยบานไทยเมืองคุณแห่งกันเอาแห่งกันฮักสลีเนาะ หักเขาโพดเนาะหักสลีเอาแหงกันทุกทุ่เทมนเนเาป็นตามวนเป็นตามันเป็นสนุกสนานที่ถัธรรมศาสตร,ร์ดีบรรยากาศเยน็นบ้านหนอะของนาของพวกเราเนาะ กาสะดวกสบายหลายย่างแล้วแต่ผู้ใดที่ว่าอยู่สถานที่ใดจะลืงแค้นเคยอยู่สถานที่นั่นก็คงบ่ว่ากันนะทุกคนนอกอยู่บ้านนอกมีความสุขไปยังนึงอยู่ในเมืองค่ะความสุขไปยังนึงตั้งใจสู้สเด้อพี่้ไงเด้อสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจเด้อใครที่เคยอยู่อาศัยนั้นจะห้องดีว่ามันมีอนไราง้ีล้วจะพูดมาสักนิดแล้วทุกก็คงบ่ว่ากันอ้าวทุกคนนอก สำหรับคลิปนี้เนาะที่จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอเสียขอเสียผู้